ไลฟ์สดเสร็จแล้วเหรอคะ เหรอคะ ไลฟ์สดเสร็จแล้วเหรอ ฮะ เอาอะไรปะเนี่ย ตอนนี้จะเอาอะไร ฮะ โอ้ยนอจะเอาอะไรนอ จะเอาอะไรคะ เอาอะไรคะ ฮะ เอาอะไร ทำไม ทำไมเหรอ เป็นอะไรเหรอ เป็นอะไรเหรอ ฮะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ฮะ ฮะ อะไร เอา เอาดิ้น ดิ้น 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 ปีนทำอะไรคะลูก ทำอะไร ทำอะไรคะ คุณเมรี เมรีจ๋า ทำอะไรดึกดื่นไม่นอน อึ๊บ อืม ขอเนี้ย ขอเนี้ย จะลกๆนิดนึงนะคะ ลกๆนิดนึงนะคะ เราจะไม่ถือสาหาความกันนะคะ เนี่ยนะคะ ขอ ขอเก็บคลิปนิดนึงนะคะ เบื้องหลังการไลฟ์สดของยายหน่อย Channel นะคะ ยายหน่อยญาณิศา Channel นะคะ เบื้องหลังนะคะ นี่คือเบื้องหลัง <laughs> ได้ดูเบื้องหน้าแล้วก็มาดูเบื้องหลังด้วยนะคะ <laughs> ทำไมกล้องมันวิ่งไปวิ่งมานะคะ อันนี้คือตัวต้นเหตุนะคะเนี่ย <laughs> ระหว่างที่แม่นั่งคุยอยู่ นางก็ทำลายข้าวของ ไม่ได้ทำธรรมดานะคะ ผ้าพันคอของพี่เขา <laughs> ผ้าพันคอของพี่อาร์ตก็เกือบขาดเมื่อกี้นะคะ เพิ่งเอาไปเก็บเนาะ เพิ่งเอาไปเก็บนะเนี่ยเขาลากลงมาค่ะ นะผลงานเขานะคะ เห็น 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 เห็นกางเกงพี่เขา สองสามตัวนะคะ คือผลงานเขา อาจจะไม่ได้อ่านแล้วนะคะ ขอ ขอ ขอเป็น ขอเป็นอัดคลิปเนาะ ไม่ได้อ่านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ นะคะ จะอัดคลิปแมวก่อกวนนะคะ แมวก่อกวน ถือใจถือใจลูกพี่โมนาอยู่ดอกทานี่ <laughs> ฮ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออัดคลิปจากข้าวกันเด้อผู้ใดง่วงนอนได้แล้วจ้ะเด้อตอนนี้ก็ที่พูดไปอัดคลิปไปเนาะพอบ่ให้มันเสียเวลาเนาะเนี่ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะทุกคนแยกย้ายแยกย้ายหาเกิบหาเกิบนะคะอย่าหลงเกิบกันเด้อจ้ะเด้อใครขับรถมาก็เอารถไปพร้อมบ่แม่นว่าไปแต่โตจอดรถไว้มื้ออื่นเช้ามาบอกรถเสียบ่แม่นเด้ <laughs> ขับรถไปพร้อม ลูกพี่โมนาไปหาเลาะได้แล้วนะคะไปหาเลาะได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะอัดคลิปของ หลานสาวนะคะเนี่ยงอแงแล้วนะคะอยากนอนแล้วนะคะผ่านผ่าน <laughs> ถ้าผ่านเราจะได้มีคลิปลงนี่แม่นี่แม่นี่แม่ขออนุญาตขออนุญาต ข้าวเดียวข้าวเดียวนะคะ หนูหนูหนูเมลี่ จ๋า เมลี่จ๋า เมลี่จ๋า เสียงพี่อาร์ตมาอย่างเนี่ย หรือเสียงน้องหมา <laughs> ขอถ่ายคลิปไว้ก่อนนะคะทุกคนเผื่อห้าวาห้าพันห้าพันอีกสามพันก็กิโล เบื้อง เบื้องหลังเบื้องหลังการไลฟ์สดนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะรอดูนะคะรอดูถ่ายไว้เยอะแล้วเดี๋ยวเอาไปตัดต่อก่อนนะคะเนี่ยเห็นไหม <laughs> น้องเมรีจ๋า น้องเมรีอย่าเฮ็ดจังซานนะคะ สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนบ่นอ นั่นจำเนื้อบ่ได้อีกแล้ว น้องเมรี น้องเมรีเดี๋ยวจะอ่านนะคะเดี๋ยวจะอ่านเพราะว่าเอานี้มาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งได้แล้วนะคะได้แล้วได้ภาพแล้ว <laughs> คลิปนี้บ่ได้แล้วนะคะเข้าไปเล่นกล่องนะคะเข้าไปเล่นก็ไปเล่นกล่องกล่องไอเนี่ยค่ะ กล่องกล่องทัวกล่องทีวีอะค่ะ <laughs> กล่องทีวี นี่ละหากินเอาง่ายๆพี่น้องเอ้ย พอมันเกินเวลามาเยอะเนี่ยนางก็จะเริ่มออกอาการนะคะออกอาการแล้วเนี่ย เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มอยากจะ โอ้ยเนาะหมาข้างบ้านหรือมอเตอร์ไซค์ไปพังนะเนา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 ะ นี่แหละค่ะอาการของอาการของแมวที่ อ่ะแม่เริ่มไลฟ์สดนานไปแล้วนะ นานไปแล้วนะหนูเริ่มเบื่อแล้วนะหนูเริ่มเบื่อแล้วนะคะ หนูเริ่มเบื่อแล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่แม่จะลงเมื่อไหร่แม่จะลงนะคะเดี๋ยวนะคะลูกเดี๋ยวพอป้ามองป้ามองแกน่ะขึ้นตัวแดงๆปุ๊บว่าขึ้นแล้วนะน่ะแม่ก็ยายก็จะลงทันทีนะคะ นะคะเนี่ยอัดคลิปนะคะ ตอนนี้อัดคลิปน้องไม่ได้จ้าสวัสดีป้าแมงก่อนนะคะอันนี้คือ ไลฟ์สดวันที่สิบ เอ้ยวันที่สามเดือนสิบวันที่สามเดือนสิบสองพันยี่สิบนะคะสองพันยี่สิบ น้องเมลีคนสวยนะคะ เราก็พูดมาแล้วขึ้นมาเร็ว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 เดี๋ยวหมากัดเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่ เออเออหมาหมาหมา ว้ายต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 าย ตาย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 กลัวหมากลัวหมานะคะกลัวหมานะคะ กลัวหมากลัวหมานะคะ มันหมาเห่าอะไรเห่าอะไรนะคะ เห่าอะไรเนาะหมาเนี่ยเนาะหมาเนี่ยเนาะเนาะเนาะคนกลัวหมานะคะกลัวหมากลัวหมา กลัวหมาค่ะ หมาเห่าอะไรคะหมาเห่าอะไรคะ หมาเห่าอะไรคะเมลีกลัวเมลีกลัว เมลีกลัวนะคะ